สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการคนเพิ่มรีวิวเกมกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ โปรแกรมโชว์ทีวีนะครับ โอเคนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยอ่ะแป๊บหนึ่ง โอเค พิมพ์เข้าไปนะครับว่า Air Show เฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะครับ Air Show นะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ my god แม่งเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปอันแรกนะครับ ก็มาอ่าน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 นะครับ กดติดตั้งไปนะครับ แต่นี่ผมกดติดตั้งไปแล้วนะครับ โอเค พอกดติดตั้งปุ๊บ มันจะให้เราโหลดแอปโชว์ อันนี้มานะครับโชว์ทีวีนะครับ จากนั้นเราก็มาล็อกอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อย กดเข้าแอปครับ ก็จะเข้าได้นะครับ แล้วก็จะมีอะไร setting ได้หมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ